สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การหาค่า GCD ของ A และ B ค่าของ x และ y ด้วย Magic Boxes Linear Equations xa บวก yb เท่ากับ d เมื่อ d เท่ากับ GCD ของ a และ b ค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 กรณี กรณีที่ 1 เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่ กรณีที่ 2 เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบตามลำดับ กรณีที่ 3 เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มลบทั้งคู่ค่ะ ตัวอย่างที่ 1 จงหาค่า GCD ของ 2,890 และ 1,234 และหาค่าของ x และ y เริ่มแรกเราจะนำ 2,890 ที่เป็นตัวเลขที่มากกว่ามาเป็นตัวตั้ง และนำ 1,234 มาเป็นตัวหาร เมื่อนำ 1,234 ไปหาร 2,890 จะได้คำตอบคือ 2 เศษเหลือ 422 จากนั้นนำ 1,234 มาเป็นตัวตั้ง และนำเศษเหลือ 422 มาเป็นตัวหาร 1,234 หารด้วย 422 จะได้ผลลัพธ์คือ 2 เศษเหลือ 390 นำ 422 มาเป็นตัวตั้ง และนำ 390 มาเป็นตัวหาร 422 หาร 390 จะได้ผลลัพธ์คือ 1 เศษเหลือ 32 ค่ะ จากนั้นนำ 390 มาเป็นตัวตั้ง และนำเศษ 2 มาเป็นตัวหาร นำ 32 ไปหาร 390 จะได้ผลลัพธ์คือ 12 บวก 6 จากนั้นนำ 32 มาเป็นตัวตั้ง หารด้วย 6 จะได้ผลลัพธ์คือ 5 เศษเหลือ 2 นำ 6 มาเป็นตัวตั้ง และนำเศษเหลือ 2 มาเป็นตัวหาร 6 หาร 2 จะเหลือ 3 เศษเหลือคือ 0 ค่า GCD ที่ได้คือจำนวนที่อยู่บนกล่อง 0 ดังนั้นข้อนี้ค่า GCD เท่ากับ 2 ค่ะ จากนั้นเราจะนำผลหารจากฝั่งซ้ายมือ โดยไม่นับบรรทัดสุดท้ายเพื่อนำไปหาค่า y ทางฝั่งขวามือค่ะ โดยจำนวนจะมีดังนี้ได้แก่ 2 2 1 12 และ 5 ค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการคูณ 1 บวก 0 เสมอ ผลลัพธ์ที่ได้คือ 2 ค่ะ จากนั้นเราจะนำผลลัพธ์ที่ได้มาเป็นตัวคูณ และนำตัวคูณจากบรรทัดด้านบนมาเป็นตัวบวก จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 5 นำ 5 มาเป็นตัวคูณ นำ 2 มาเป็นตัวบวก จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 7 นำ 7 มาเป็นตัวคูณ และบวกด้วย 5 จะได้คำตอบคือ 89 และนำ 89 มาคูณด้วย 5 บวกด้วย 7 จะได้ผลลัพธ์คือ 452 ค่ะ จะเห็นว่าจำนวนสมการทั้งหมดมี 5 สมการ ดังนั้นค่า y จะติดลบคือลบ 452 ค่ะ เมื่อเราได้ค่า y เสร็จแล้วนำมาแทนในสมการ d เท่ากับ xa บวก yb d คือ 2 เท่ากับ x ภายในวงเล็บ 2,890 บวก y คือลบ452 คูณอยู่กับ 1,234 ค่ะ เมื่อคูณกันแล้วจะได้ผลลัพธ์คือ 2 เท่ากับ 2,890x ลบ 557,768 จากนั้นย้ายข้างสมการจากลบเป็นบวก จะได้ 577,770 เท่ากับ 2,890x จากนั้นย้ายสมการอีกครั้งนำ 2,890 ไปหาร 577,770 จะได้ x เท่ากับ 193 ค่ะ ดังนั้น GCD ของ 2,890 และ 1,234 คือ 2 และค่าของ x และ y คือ คู่อันดับ 193 ลบ 452 ค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 2 จงหา GCD ของ 1,035 และ 810 และหาค่าของ x และ y ค่ะ นำ 1,035 มาเป็นตัวตั้ง และนำ 810 มาเป็นตัวหาร ผลลัพธ์คือ 1 บวกด้วยเศษเหลือ 225 จากนั้นนำ 810 ที่เป็นตัวหารมาเป็นตัวตั้ง และนำเศษเหลือ 225 มาเป็นตัวหาร 810 หารด้วย 225 จะได้ผลลัพธ์คือ 3 เศษเหลือ 135 จากนั้นนำ 225 มาเป็นตัวตั้ง และหารด้วย 135 ค่ะ จะได้ผลลัพธ์คือ 1 เศษเหลือ 90 จากนั้นนำ 135 มาเป็นตัวตั้ง นำเศษเหลือ 90 มาเป็นตัวหาร จะได้ผลลัพธ์คือ 1 บวกด้วย 45 90 มาเป็นตัวตั้ง และนำ 45 มาเป็นตัวหาร 90 หารด้วย 45 จะได้ผลลัพธ์คือ 2 บวกเศษ 0 อย่างที่เราทราบว่าค่าของ GCD จะอยู่บนกล่อง 0 ดังนั้น GCD ของข้อนี้คือ 45 ค่ะ หาค่า GCD เสร็จแล้ว ดังนั้นเรามาหาค่า y กันต่อค่ะ โดยเราจะนำตัวหารจากทางฝั่งซ้ายมือมาเป็นตัวคูณ เริ่มจากการคูณ1บวก0จะได้ผลลัพธ์คือ 1 นำ 1 ที่เป็นผลลัพธ์มาเป็นตัวคูณ และนำตัวคูณจากบรรทัดบนมาเป็นตัวบวก จะได้3คูณ1บวก1เท่ากับ 4 จากนั้นนำ 4 ที่เป็นผลลัพธ์มาเป็นตัวคูณ บวกด้วย 1 จะ 5 และนำ 5 มาคูณด้วย 1 บวก 4 จะได้ผลลัพธ์คือ 9 จะเห็นว่ามีทั้งหมด 4 สมการซึ่งเป็นจำนวนคู่ ค่า y ของข้อนี้จึงเป็นบวก ดังนั้นค่าของ y คือ 9 เมื่อได้ค่าของ y แล้วนำไปแทนในสมการ d เท่ากับ xa บวก yb d คือ 45 เท่ากับ x ภายในวงเล็บ 1035 บวก 9 คูณ 810 เมื่อคูณกันแล้วจะได้ 45 เท่ากับ 1035x บวก 7,290 จากนั้นย้ายข้างสมการ จะได้ลบ 7,245 เท่ากับ 1035x ค่ะ จากนั้นย้ายข้างสมการอีกครั้ง นำ 1035 ไปหารลบ 7,245 จะได้ x เท่ากับลบ 7 ดังนั้น GCD ของ 1035 และ 810 คือ 45 และค่าของ x และ y คือคู่อันดับลบ 7 9 ต่อไปเราลองมาหาค่าของ GCD ที่จำนวน a และ b เป็นจำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบตามลำดับกันค่ะ โดยโจทย์ข้อนี้คือ 420 และลบ 200 เริ่มแรกเลยเราจะนำ 420 ที่มีค่ามากกว่ามาเป็นตัวตั้ง หารด้วยลบ 200 ที่มีค่าน้อยกว่า จะได้ผลลัพธ์คือลบ 2 เหลือเศษ 20 จากนั้นนำลบ 200 มาเป็นตัวตั้ง และนำ 20 ที่เป็นเศษเหลือมาเป็นตัวหาร ลบ 200 หารด้วย 20 จะได้ผลลัพธ์คือลบ 10 เหลือเศษ 0 ค่ะ และค่า GCD ของข้อนี้คือ 20 ค่ะ จากนั้นนำผลหารจากทางฝั่งซ้ายมือ โดยไม่นับบรรทัดสุดท้ายมาหาค่า y และคูณด้วย 1 บวก 0 เสมอ จะได้ผลลัพธ์คือลบ 2 ดังนั้นค่าของ y คือ 2 ค่ะ เพราะว่าเรามีเพียงสมการเดียว ซึ่งเป็นจำนวนคี่ เมื่อได้ค่า y แล้วนำมาแทนในสมการ d เท่ากับ xa บวก yb จะได้ 20 เท่ากับ x ภายในวงเล็บ 420 บวก 2 คูณด้วยลบ 200 จากนั้นจะได้ 20 เท่ากับ 420x บวกลบ 400 ย้ายข้างสมการจะได้ 420 เท่ากับ 420x และย้ายข้างสมการอีกครั้งจะได้ x เท่ากับ 1 ดังนั้น GCD ของ 420 และลบ 200 คือ 20 และค่าของ x และ y คือคู่อันดับ 1 2 ค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 4 โจทย์คือ จงหาค่า GCD ของ 936 และ 154 และหาค่าของ x และ y นำ 936 มาเป็นตัวตั้ง และนำเลขที่น้อยกว่ามาเป็นตัวหารคือ 154 จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 6 เศษเหลือ 12 จากนั้นนำตัวหารไปเป็นตัวตั้ง และหารด้วยเศษเหลือจากด้านบน จะได้ 154 หารด้วย 12 ผลลัพธ์คือ 12 เศษเหลือ 10 จากนั้นนำ 12 มาเป็นตัวตั้ง และนำ 10 มาเป็นตัวหาร จะได้ผลลัพธ์คือ 1 และเหลือเศษ 2 จากนั้นนำ 10 มาเป็นตัวตั้ง และนำ 2 มาเป็นตัวหาร 10 หาร 2 จะได้ผลลัพธ์คือ 5 เศษเหลือ 0 ค่ะ ค่า GCD คือค่าที่อยู่ด้านบน 0 ดังนั้น GCD ของ 936 และ 154 คือ 2 ลำดับต่อไปเราจะหาค่าของ y โดยการนำผลหารจากฝั่งซ้ายมือ โดยไม่นับบรรทัดสุดท้ายมาเป็นตัวคูณ เริ่มจากการคูณ1บวก0 6คูณ1บวก0จะได้ผลลัพธ์คือ 6 จากนั้นนำผลลัพธ์มาเป็นตัวคูณ และบวกด้วยตัวคูณจากด้านบน จะได้ 12คูณ6บวก1ผลลัพธ์คือ 73 จากนั้นนำ 73 มาเป็นตัวคูณ และนำ 6 มาเป็นตัวบวก จะได้ 1คูณ73บวก6ผลลัพธ์คือ 79 สมการของเรามีทั้งหมด 3 สมการ ซึ่งเป็นจำนวนคี่ ดังนั้นค่าของ y คือลบ79 จากนั้นนำค่าของ y ที่ได้ไปแทนในสมการ d เท่ากับ xa บวก yb จะได้ 2 เท่ากับ x ภายในวงเล็บ 936 บวกลบ79 คูณ 154 ดังนั้นจะได้ 2 เท่ากับ 936x ลบ 12,166 ย้ายข้างสมการไปจะได้ 12,168 เท่ากับ 936x จากนั้นย้ายข้างสมการอีกครั้งจะได้ x เท่ากับ 13 ดังนั้น GCD ของ 936 และ 154 คือ 2 และค่าของ x และ y คือ คู่อันดับ 13 ลบ 79 ตัวอย่างที่ 5 จงหา GCD ของลบ17 และลบ15 และหาค่า x y จะเห็นว่าข้อนี้ a และ b เป็นจำนวนเต็มลบทั้งคู่ ตรงกับกรณีที่ 3 ที่ได้บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิป เริ่มแรกเราจะนำลบ17 มาเป็นตัวตั้ง หารด้วยลบ15 ผลลัพธ์คือ 1 เศษลบ2 นำลบ15 มาเป็นตัวตั้ง และนำเศษเหลือลบ2มาเป็นตัวหาร จะได้ผลลัพธ์คือ 7 เศษเหลือคือลบ1 นำลบ2มาเป็นตัวตั้ง หารด้วยลบ1จะได้ผลลัพธ์คือ 2 เศษเหลือคือ 0 ค่ะ ค่า GCD จะอยู่บนกล่อง 0 ดังนั้น GCD ของข้อนี้คือ -1 ต่อไปเป็นการหาค่าของ y เราจะเริ่มจากการนำผลหารจากฝั่งซ้ายมือ มาคูณ1บวก0จะได้ผลลัพธ์บรรทัดแรกคือ 1 และนำผลลัพธ์จากบรรทัดแรกมาเป็นตัวคูณ และนำตัวคูณจากบรรทัดแรกมาเป็นตัวบวก จะได้7คูณ1บวก1เท่ากับ 8 ฝั่งขวามือมีทั้งหมด 2 สมการ ดังนั้นค่าของ y จะเป็นบวก คือ 8 เมื่อได้ค่าของ y แล้ว เรานำมาแทนในสมการ d เท่ากับ xa บวก yb จะได้ลบ1เท่ากับ x ภายในวงเล็บลบ17บวก8คูณลบ15ซึ่งจะได้ลบ1เท่ากับลบ 17x บวกด้วยลบ120 เมื่อย้ายข้างสมการแล้วจะได้ 119 เท่ากับลบ 17x และย้ายข้างสมการอีกครั้งจะได้ x เท่ากับลบ7ดังนั้น GCD ของลบ17และลบ15คือลบ1และค่าของ x และ y คือ คู่อันดับลบ7 8ค่ะ